สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเชฟข้างถนนนะครับวันนี้บอยจะพาทุกคนนะมาดูผลิตภัณฑ์แป้งปาท่องโก๋สำเร็จรูปนะครับตาปาท่องโก๋อารมณ์ดีนะครับตอนนี้ยอดขายของบอยเนี่ยในเฉพาะในของ Lazada นะทุกคนก็ทะลุไปที่หนึ่งร้อยกว่ากิโลกรัมแล้วเย่ซึ่งบอยก็จะอัดคลิปนี้ไว้นะครับเป็น ไดอารี่ของตัวเองเนาะว่าวันหนึ่งเนี่ยที่เราแบบ ทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายแป้งปาท่องโก๋สำเร็จรูปทำง่ายแค่ผสมน้ำเนี่ยเราเริ่มจากหนึ่งมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันนะตอนนี้นะครับยอดขายเฉพาะใน Lazada นะทุกคนยอดขายอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบกิโลแล้วทุกคนนะครับหน้าตาก็ประมาณนี้เลย สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากซื้อแป้งปาท่องโก๋สำเร็จรูปของบอยนะก็แนะนำว่าให้เข้าไปที่ Lazada นะแล้วก็พิมพ์คำว่าแป้งปาท่องโก๋สำเร็จรูปหนึ่งกิโลกรัมนะครับทำง่ายแค่ผสมน้ำนะครับทุกคนก็จะเห็น รูปภาพนะครับอย่างด้านขวามือของทุกคนเลยนะครับที่เป็นรูปแบบว่าเขียนว่าแป้งปาท่องโก๋สำเร็จรูปนะก็คลิกเข้าไปนะครับรูปของบอยก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีเขียนละว่าเนาะร้านเฮียบอยขายทุกอย่างนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยสามารถดู ดูชื่อร้านของบอยได้นะครับก็คือร้านเฮียบอยขายทุกอย่างเนาะเพื่อนๆเวลาคลิกเข้าไปใน Lazada เนี่ยก็คือรูปนี้เนี่ยก็จะเป็นร้านของบอยเองนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะไปอุดหนุนนะครับแล้วก็ไปสั่งซื้อแป้งปาท่องโก๋สำหรับ นำไปทอดนะครับทดลองทอดหรือว่าจะทำเป็นธุรกิจการทำปาท่องโก๋นะครับซึ่งส่วนผสมเนี่ยบอยก็จะเขียนไว้หมดแล้วนะว่าวิธีการทำต่างๆเนี่ยบอยก็จะเขียนไว้เพื่อนๆก็ลองเลื่อนดูรูปของบอยได้เนาะแล้วนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่บอยแบบกำลังแพ็คให้กับลูกค้าเนาะว่าเนี่ยขั้นตอนการแพ็คของบอยก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็บอยเนี่ยก็จะแยกออกมาเป็นยีสต์กับแอมโมเนียนะครับส่วนผสมอื่นๆเนี่ยบอยก็จะใส่ไว้ในแป้งแล้วนะครับตวงไว้ให้เสร็จในแป้งเพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับจากนั้นก็ผสมกับน้ำแล้วทอดออกมาก็จะเป็นรูปประมาณนี้เลยนะครับอันนี้เป็นรูปของร้านบอยเองนะครับเพื่อนๆก็ลองไปอ่าลองไป สั่งซื้อมาแล้วก็ลองทำทดลองทำดูก็ได้นะครับซื้อหนึ่งกิโลสองกิโลทดลองทำก่อนนะครับถ้าเราทำเป็นแล้วนะเราค่อยสั่งปริมาณมากๆนะครับเพราะว่าการสั่งปริมาณมากๆเนี่ย ก็จะมีส่วนลดให้อีกนะครับคือคือเมื่อสั่งครบห้าร้อยบาทเนี่ยก็จะจัดส่งฟรีไปเลยจ้านะครับหรือว่าใครที่จะต้องนำไปขายนะครับแนะนำว่าให้ติดต่อทางแฟนเพจร้านเฮียบอยขายทุกอย่างนะทุกคนบอยก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เกี่ยวกับส่วนลดพิเศษให้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าเนาะที่กำลังแบบ ซื้อตั้งแต่สิบกิโลกรัมขึ้นไปต่อครั้งนะครับก็จะมีส่วนลดให้นะครับก็สามารถติด ต่อซื้อได้ที่ร้านเพจเนาะแฟนเพจ Facebook ครับร้านเฮียบอยขายทุกอย่างนะครับก็สามารถไปซื้อได้เลยวันนี้เราก็มาฉลองด้วยกันนะครับที่แป้งปาท่องโก๋ของบอยอยู่ที่หนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับในแพลตฟอร์มของ Lazada นะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะส่วนนี้ก็สวัสดีครับ